สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมีสุจิตรา Channel นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ Like to Learn นะคะ และนี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้ว วันนี้นะคะมีเนื้อหาดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับกฎธรรมชาตินะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปปรับปรุงแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ กฎข้อที่1นะคะก็คือกฎแห่งความคิดค่ะ เพื่อนๆนะคะอาจจะเคยได้ยินคำว่าคุณคิดยังไงและพูดยังไงคุณก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ ซึ่งกูรูนักปราชญ์ความสำเร็จนะคะ หลายๆคนเนี่ยได้ฟันธงมาแล้ว แต่วันนี้นะคะมินจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลนี้นิดนึงนะคะ ก็คือกฎนี้เนี่ยสำคัญมากๆที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีวินัยทางความคิด แล้วก็ควบคุมความคิดของตัวเองให้ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ภายในก็คือความคิดและความคิดส่อถึงคำพูด และสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกฎของคำพูดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราพูดจากสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา พอเราพูดออกมาปุ๊บ มันก็จะเกิดให้เราเนี่ยได้ลงมือทำตามสิ่งที่เราพูด และผลจากการพูดและการกระทำจะส่งผลให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ คือผลลัพธ์ในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนักปราชญ์ความสำเร็จหลายๆคนเนี่ยเขามักจะแนะนำว่าให้พูดแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ คิดแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ และไม่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่อยากได้ค่ะ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะควบคุมความคิดของเราได้เนี่ยสิ่งที่มินแนะนำก็คือการนั่งสมาธิ เพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันเหมือนการให้อาหารใจตัวเองนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถส่อความคิดของตัวเองได้ และก็ควบคุมได้ว่าเราจะคิดสิ่งไหน หรือไม่คิดสิ่งไหนได้ค่ะ กฎข้อที่2นะคะก็คือ the law of compensation หรือว่ากฎแห่งการตอบแทนค่ะ ซึ่งบทความนี้นะคะ Bob Proctor เนี่ยซึ่งเป็นกูรูสอนกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เขาได้กล่าวกับเรื่องนี้ไว้ว่าจำนวนเงินที่คุณได้มาจะเป็น exact ratio to หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นสัดส่วนที่แม่นยำกับ 3 สิ่งนี้ค่ะ ก็คือ 1. The need for what you do หรือความต้องการในสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือความต้องการที่คุณทำอยู่ในตลาดค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นมีนนะคะ ก็คือมีนเนี่ยมีอาชีพเป็นหมอนวดนะคะ ก็จะอยู่ในตลาดหมอนวดนะคะ ก็คืออาชีพนวดนั่นเอง แต่ละอาชีพนะคะก็จะมีหลากหลายตลาดเลย ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเลือกตลาดที่ดี เลือกเฉพาะตลาดที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะอยู่เท่านั้นค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เพื่อนๆก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะคะ ถ้าตลาดนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้มีความต้องการที่จะเข้าไปอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้ เรียกง่ายๆก็คือเปลี่ยนอาชีพค่ะ2นะคะก็คือความสามารถของคุณในการทำมันค่ะ เรียกง่ายๆก็คืออย่างมีนใช่ไหมคะมีนเป็นหมอนวดมีนก็ต้องมีความสามารถในการนวด แล้วก็งานนวดเนี่ยเป็นงานบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีนก็ต้องมี skill ในการบริการลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น skill ที่สำคัญ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งเพื่อนๆก็จะต้องมีความสามารถในด้านนั้นๆค่ะ และข้อที่ 3 นะคะก็คือ the difficulty there will be in replacing you แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ความลำบากในการทดแทนคุณค่ะ แน่นอนแต่ละตลาดนะคะก็จะมีหลากหลายคนมากที่อยู่ในตลาดเดียวกันกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีจุดเด่นในตลาดนั้นๆ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าในตลาดนั้นเนี่ยหาคนมาแทนคุณได้หรือเปล่า ถ้ายิ่งคุณมีความสามารถมากๆ และยากที่จะหาคนเนี่ยมาแทนคุณได้ คุณจะยิ่งชาร์จค่าตัวได้สูงค่ะ ทุกคนคีนี้คือแพงมากจดไว้เลยนะคะ กฎข้อที่ 3 นะคะก็คือกฎ 80-20 ค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ หรือทำให้คุณเนี่ยสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ก็คือมาจากโลกภายใน คือคนที่ชนะโลกภายในเนี่ยก็คือชนะทุกอย่างนะคะ 80% ก็คือมาจากโลกภายในหมดเลย และอีก 20% นะคะก็จะมาจากโลกภายนอก ซึ่งการที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็จิตของเราเนี่ยจะต้องเจ๋งก่อน อันนี้ confirm โดยนักปราชญ์ความสำเร็จหลาย ๆ คน อย่างเช่นนโปเลียนฮิลจิตที่เจ๋งคืออะไรก็คือ การที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นอิสระจากความคิดของคนอื่นนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยตั้งแต่0ถึง7ขวบนะคะ เราจะถูกสะกดจิตทั้งไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนครอบครัวหรือคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาคือแบบใสมาก คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้เลย พอเราเกิดมาก็จะมีแบบว่าความคิดของคนอื่นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ใส่มา เราเนี่ยจะแยกไม่ออกว่าความคิดอันไหนเป็นของเราจริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะไม่ใช่ความคิดของเราเลย เราจะมักจะเข้าใจผิดว่าความคิดเนี้ยเป็นของเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ และคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความคิดแบบจำกัดนะคะ และมินก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น แต่พอมินได้บทเรียนนี้นะคะ มันก็ทำให้มินเนี่ยได้ตื่นรู้แล้วก็วิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้มากขึ้นว่า ความคิดเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ของเรา 100%ซึ่งในหัวของมินเนี่ยก็ยังมีความคิดของคนอื่นอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อยู่บ้างก็เยอะพอสมควรนะคะ มินก็จะพยายามแบบว่าแยกความคิดให้ออกว่าโอเคสิ่งเนี้ยมันคือความคิดของมินหรือเปล่า ต้องมานั่งวิเคราะห์ดีๆว่า สิ่งนี้เราควรที่จะคิดหรือเปล่า หรือเราไม่ควรจะคิด หรือมันเป็นแค่ความคิดหรือความต้องการของคนอื่น มันใช่ความต้องการของเราจริง ๆ หรือเปล่า มินก็ยังต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามินก็ยังตกเป็นเหยื่อของความคิดของคนอื่นอยู่บ้าง แต่ก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนที่จะได้รับบทเรียนนี้นะคะ บทเรียนนี้นะคะสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple นะคะ เขาเนี่ยจะพูดคำนี้บ่อยมากๆว่า อย่าใช้ชีวิตภายใต้ขยะความคิดของคนอื่น ซึ่งคำนี้มินก็เห็นด้วยมากๆ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือใครใส่อะไรมาก็คือแบบว่าไม่ค่อยจะมานั่งวิเคราะห์จริง ๆ ว่าเนี่ยคือความคิดของฉันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมานั่งวิเคราะห์ถ้าแบบมีความคิดอะไรเกิดขึ้นที่มันไม่ได้สร้างพลังงานบวกให้กับเรานะคะ ถ้าความคิดนั้นนะคะไม่ได้สร้างพลังให้กับเราเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยมาผิดทางแล้วค่ะ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้นะคะ คุณเนี่ยจะกลายเป็น genius แต่สิ่งนี้นะคะก็จะต้องใช้เวลาเพราะว่าโปรแกรมเก่าของเราเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าเราเนี่ยได้ซึมซับความคิดของหลาย ๆ คนที่ใส่ เรามาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตื่นรู้เรื่องนี้ก็จะเป็นผลดีต่อชีวิตของคุณมากๆค่ะ และบ๊อบ พรอกเตอร์นะคะก็ยังกล่าวบทเรียนหนึ่งนะคะที่เจ๋งมากๆ เขาได้พูดว่า Mind is the greatest power in all of creation แปลว่าจิตของมนุษย์เนี่ยคือพลังที่สูงที่สุดของการสร้างทุกสิ่งบนโลก เขาเนี่ยให้บทเรียนหนึ่งไว้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะต้องสร้างคุณค่า หรือพูดง่ายๆคือแก้ปัญหายิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่ เงินและผลตอบแทนเนี่ยก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือยิ่งสร้างคุณค่าและคุณจะยิ่งรวยขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองเรียกร้องนะคะ ตามความสุขของตัวเอง หลายคนอาจจะมีปัญหาว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรก็คือมินอยากจะแนะนำแบบนี้ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็คอยสังเกตตัวเองว่าความสุขของตัวเองเนี่ยคืออะไร และถ้าเพื่อนๆเนี่ยกลัวลืมนะคะ ก็สามารถจดไว้ด้วยว่าความสุขของคุณเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆเจอแล้วก็อย่าลืมลงมือทำแล้วก็พยายามสร้างรายได้จากสิ่งที่เพื่อนๆทำแล้วมีความสุขนะคะ นี่คือคีย์แห่งความสำเร็จที่นโปเลียนฮิลเนี่ยได้กล่าวไว้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะมินหวังว่าข้อมูลที่มินนำมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ และสุดท้ายมินจะขออวยพรให้เพื่อนๆเจอในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำแล้วมีความสุขแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้มินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ